แป๊บหนึ่งนะ <laughs> พี่นุ้ยว่าแล้วทำไมถึงไม่ค่อยสว่างนะว่าฟ้า เดินต่อไงไม่ได้มาขึ้นเวทีไลฟ์เพราะเหตุผลว่าเขาก็เลี้ยงหลานเนาะแล้วเขาก็ต้องเอ่อทำงานในบ้านขายขายของด้วยประมาณเนี้ย ทำการเปิดบ้านก็ทำการไลฟ์สดอยู่นะทำการไลฟ์สดแล้วก็ เอ่อนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆพี่นุ้ยเองก็ อย่างว่าแหละนี่ก็โอเคแล้วเนาะ พี่นุ้ยก็ ให้คลิปของน้องนะเอ่อทั้งน้องอารามพจน์ตุนเต่าดวงกลางยังไม่ได้เปิดอีกหนึ่งดวงนะคะเพื่อนๆค่ะ เตรียมเขาว่ายังยังไม่เตรียมพร้อมไง <laughs> ประมาณนี้ถ้าเราทำสม่ำเสมอ โดยที่เราอ่ะอันนี้พูดถึงเท้าฟาร์มหมายถึงว่าพูดรวมทั่วไปนะถ้าเกิดไอ้กระแสแล้ววางมือแมะไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนได้มาเป็นกำลังใจได้มาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นเนาะเป็นอะไรที่ดีดีมากๆเลยพี่นุ้ยก็แบบ <laughs> พี่นุ้ยก็แบบอือหือคู่ใครน่านิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันต้องสีว่าอาหาใจยังไม่มีโอกาสไปนะยังไม่มีโอกาสไปหาคอนเทนต์เนาะเราก็เลย เออ อ่ะใกล้ตัวเรานี่แหละทำคอน มันก็ต้องทำอะไรก็ได้ให้เรามีคลิปลงไปตอนนี้พี่นุ้ยก็คิดว่าเราอะ เอ่อยอดวิวคนดูคงไม่เยอะ ยังไม่มีโอกาสไปนะยังไม่มีโอกาสไปหาคอนเทนต์เนาะเราก็เลย เออ อ่ะใกล้ตัวเรานี่แหละทำคอนแล้วก็ เอ่อทองอุไรลงแล้วนะเหลือแต่ต้อยดอกต้อยติ่งยังไม่ได้ลง เดี๋ยวก็ต้องดูเพราะว่าพี่นุ้ยไปอัดวิดีโอทำเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบพี่นุ้ยอยากจะเจอน้องๆเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มาเจอพูดคุย <laughs> ไม่ขึ้นเพราะว่าของพี่นุ้ยมีคนติดตามน้อย คนติดตามน้อยแล้วก็เออน้องโคก็ไม่มีอ่ะน้องโคไม่มี เป็นไก่ต้มเนาะก็เลยคิดว่า สองทำมาได้สองเดือนแล้วนะพี่นุ้ยทำมาได้สองเดือนแล้วผ่านอ่ะผ่านมาได้ <laughs> นะเพราะว่าเราออกสื่อนะจะเดี๋ยวจะไม่เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆถ่ายถ่ายรูปนะแล้วก็เอาเป็นเป็นคลิปเป็นภาพภาพนิ่งไปนะเป็นภาพนิ่งไปตอนนี้เราจะไปหาเราจะไปเอาเจ็ดเดือนนะพี่นุ้ยก็ถึงได้ ผ่านผ่าน stream มาได้ก็ขอบคุณนะขอบคุณเออเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจนะแล้วก็ขอบคุณน้องเอมมี่จุฑารัตน์ด้วยนะที่มาส่งส่งกำลังใจพี่นุ้ยแล้วก็น้องอารามพจน์ตุ่นเต่าด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลัง <laughs> น้องดอกรักขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยเพราะเห็นอยู่ข้างด้านบนนะเชิญน้องดอกรักลงมาคุยกันก่อนได้ไม่เป็นไรบ้านเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวพี่นุ้ยเนาะพี่นุ้ยก็ทำของพี่นุ้ยไปประมาณนี้แหละวันละสามสิบสี่สิบนาทีเนาะคือเราเราจะไม่คิดอะไรมากว่าเออมีเพื่อนด้วยเราเราก็ได้ มีรายได้ด้วยถึงว่าเราคลิปเราจะไม่ปังรายได้เราจะยังไม่เยอะเออยอดวิวเรายังน้อยทำไปนะทำไปเรื่อยๆเราก็อย่าไปคิดอะไรมากคิดแต่ว่าเราทำตรงนี้ให้มีความสุขนะเราได้มีเพื่อนเราได้เอ่อทุกคนนะคะขอบคุณค่ะน้องเอมมี่พี่นุ้ยเองก็ <laughs> นะ <laughs> ต้องต้องร้องเพลงว่าเวลาถึงว่าหน้าช่วงช่วงที่หน้าแบบต้นต้นกล้าต้นข้าวเขาออกออกรวงนะเขาตั้งท้องแล้วออกรวงแบบสวยงามเลยนะครั้งอ่ะบางครั้งมัน <laughs> ขำตัวเองเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนะพี่นุ้ยทำอ่าขึ้นราคาของ stream แต่ของของเรียวพี่นุ้ยไม่แน่ใจนะว่า จะมีโอกาสได้ของของเรียวหรือเปล่าเพราะว่าของเรียวนี่เขาบอกได้เออประมาณเนี้ยแต่บางครั้งก็ <laughs> ตรงเวลามั่งไม่ตรงเวลามั่งก็ไม่เป็นไรเนาะบางครั้งนะมันทำไงได้อะ ถ้าตรงก็คืออ่าในบ้านของพี่นุ้ยเนาะขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจพี่นุ้ย เอ่อเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนเนาะที่ให้กำลังใจพี่นุ้ยพี่นุ้ยขอบคุณมากๆที่ทำให้พี่เราเยอะเออ เราก็จะได้เหรียญดีหน่อยนะแต่ว่าถ้าคนดูเราน้อย เราก็ไม่ได้ตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าน้อย อย่าไปคิดอะไรมากเราคิดที่ว่าเราทำตรงนี้เรา เราแบบ เนาะ เราได้แบบ มีเพื่อนนะเทนของเราก็ <laughs> หารอบตัวเราไปก่อนนะหารอบตัวเรา คอนเทนต์ที่อื่นเรา ก็เนาะเป็นกำลังใจกันไปเนาะพี่นุ้ย <laughs> พี่นุ้ยก็มีเสียงเพลงให้นะมีเสียงเพลงให้แล้วก็ เราแบบ มันเหมือนเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเราด้วยประมาณนั้นน่ะใช่ไหมคะ พี่นุ้ยก็ เพราะว่าเราออกสื่อนะจะเดี๋ยวจะไม่เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆของพี่นุ้ยอ่ะมันเป็นเขียวแล้วพี่นุ้ยก็ดีใจ เนื้อหาหมายถึงที่เราลงคลิปลงอะไรของเราไปนะมะน่าจะเป็นเนื้อหาที่เราเผยแพร่ไปอ่ะประมาณคู่ใครน่านิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันต้องสีว่า อาหาใจหัวใจพี่นุ้ยว่างนะตอนนี้ว่างว่างหัวใจว่างแล้วพี่นุ้ยก็มอบหัวใจของพี่นุ้ยให้ไปนะแต่ก็เอ่อไม่รู้เป็นไก่ต้มเนาะก็เลยคิดว่า สองทำมาได้สองเดือนแล้วนะพี่นุ้ยทำมาได้สองเดือนแล้วผ่านอะผ่านมาได้สองกังวลเนาะกังวลพอเราทำไปปุ๊บมันลงทำแล้วปุ๊บนาทีลงทำปุ๊บนาทีลงอะไรประมาณเนี้ย จนแบบ <laughs> เอาอีกแล้ว เมื่อรักกันก็ชื่อ ตอนนี้ก็คือเป็นเขียวหมด <laughs> เขียวหมดพี่ดีใจมากเลย เพราะว่าเป็นเขียวมันเป็นอะไรที่เรา ช่องที่เป็นช่องเนื้อหา เราแบบ มันเหมือนเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเราด้วยประมาณนั้นน่ะใช่ไหมคะ พี่นุ้ยก็ไปตอบคอมเมนต์อะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนว่าเราไม่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเหมือนว่าเราไม่ได้มาส่งกำลังใจกันเหมือนตอนที่เราขึ้นเวทีไลฟ์สดมาตากข้างในแล้ววันนี้พี่นุ้ยออกไปซักซักผ้าเพิ่มนะคะซักผ้าเพิ่มก็เลย ไป เอาผ้าเก่าที่พ่อขอบคุณมากๆนะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ กำลังใจให้พี่นุ้ย ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะแล้วก็เห็นนะอยู่ข้างบน <laughs> ผ้า ไม่อย่างนั้นก็ ตากไม่ได้ต้องไปหามาอ่าผ้ามาตากข้างในบ้านนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็เอาผ้าไลฟ์สดอ่ะพี่นุ้ยอายนะอายตัวเองแบบไม่เคยไงไม่เคยแล้วมันตอนนั้นช่วงนั้นก็ไม่มีเพื่อนด้วยใช่ไหมพี่นุ้ยก็เล่านิดหนึ่งเนาะช่วงนั้นไม่มีสวง เธอไม่ห่วงหายไปทั้งคืน ไปไม่ถึงไหนตอนนี้ช่องพี่นุ้ยที่ว่ามันมีเอ่อเนื้อหาที่มันเป็นสีเทาตอนนี้พี่นุ้ยก็เป็นเขียวหมดแล้วตอนนี้ของพี่นุ้ยเป็นเขียวหมดทุกช่องแล้ว กุกตะกักตะกุกตะกัก เอ่อนั่งบางครั้งก็นั่งจ้องนึกก่อนเเราจะพูดอะไรดี ทำไปทำมาก็โอเคแล้วเนาะ พี่นุ้ยก็ ให้คลิปของน้องนะ ทั้งน้องอารามพจน์ตุนเต่ามีความสุขกับตรงที่เราได้ทำงานตรงนี้เนาะ เราก็ได้หน้าเราเราได้ออกสื่อเวลาเราไลฟ์สดใช่ไหมได้ออกสื่อเพื่อนๆเอ่อทั่วโลกได้มาเป็นกำลังใจได้มาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นเนาะเป็นอะไรที่ดีดีมากๆเลยพี่นุ้ยก็แบบ <laughs> พี่นุ้ยก็แบบอืออยู่แค่นี้เองเพราะว่าพี่นุ้ยยังไม่มีกระทะไฟฟ้าเนาะแล้วก็อุปกรณ์ก็ยังมีไม่ครบ แล้วเราก็ตัดต่อคลิปไม่เป็นเนาะพอตัดต่อคลิปไม่เป็นก็ขอบคุณมากๆนะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ กำลังใจให้พี่นุ้ย ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะแล้วก็เห็นนะ อยู่ข้างบน <laughs> เราเห็นต้นไม้เห็นดอกไม้เรามีความสุขตรงนี้ประมาณนั้นนะคะ เออมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ทิ้งไปซึ่งเขาไม่มีเวลาที่จะเอ่อมาไลฟ์มาไลฟ์เสริมทุกวันไงแล้วก็คลิปก็ไม่มีเวลาลงพอว่าพอเวลาเราได้ขึ้นไลฟ์แล้วสุกี้ทำไปก่อนนะ ดีกับเราไม่มีไม่มีอะไร ทำคลิปกับข้าวเลยเนาะ พี่นุ้ยถึงบอกว่าเรา <laughs> น้องดอกรักขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยเพราะเห็นอยู่ข้างด้านบนนะเชิญน้องดอกรักลงมาคุยกันก่อนได้ไม่เป็นไร ของเราไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราเองอ่ะเราก็มีความตั้งตั้งใจ แน่วแน่แล้วก็ ตั้งใจที่เราจะเออชั่วโมงนะคะสองเวลา อ่ะทำไงดีเนาะเราจะมันเราจะได้หกหมื่นนาทีอ่ะทำยังไงดีทำยังไงดีแล้วเวลาแต่เนี้ยพี่นุ้ยอ่ะของพี่นุ้ยเอง ทำงานบ้านของพี่นุ้ยก็เลี้ยงน้องเจ้าคุณแต่ว่าพี่นุ้ยก็แบ่งเวลาได้ไงช่วงเขาก็จะดันคลิปเราไปนะตอนนี้บางครั้งถ้าเราแบบเออกระโดดไงหมายถึงอ่ะเคยลงเวลานี้แต่ไปเลทอีกเวลาหนึ่งตอนนี้ระบบเหมือนว่าอ่ะของพี่นุ้ยอ่ะมันเป็นเขียวแล้วพี่นุ้ยก็ดีใจ เนื้อหาหมายถึงที่เราลงคลิปลงอะไรของเราไปนะมะน่าจะเป็นเนื้อหาที่เราเผยแพร่ไปอ่ะประมาณนั้นนาข้าวที่เขายังไม่ได้ปลูกนะเพราะบ้านพี่นุ้ยเขายังไม่ได้ไม่ได้ดำนากันเพราะฝนเพิ่งเริ่มลงนะคะเขาเนี่ยยังไม่ได้ดำนากันแต่ว่าถ้าแบบระหว่างที่เขาดำนาต้นไม่รู้แหละลงไปก่อน <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็ เมื่อแรกๆเลยอ่ะพี่นุ้ยก็คือเราไม่รู้ไม่รู้แนวทางเนาะไม่รู้แนวทางว่าเราจะต้องข้าวพี่นุ้ยก็กระทะอะไรก็ยังไม่สะดวกเนาะอุปกรณ์ยังไม่สะดวกเพราะว่า ใช้หม้อสุกี้ทำ <laughs> ให้เรามีคลิปกับข้าวว่างนะใช้หม้อสุกี้พี่นุ้ยก็ขออนุญาตนะขอตัวลงไลฟ์ปิดบ้านแล้วนะคะก็เอาหัวใจเลิฟๆไป